หนึ่งยังยิ่งหนึ่งมองเห็ดระโงกเมื่อวานนี้ครับ เริ่มแห้งแกเฮ็ดตลอดไปเรื่อยครับ
ดินยังสูงอยู่เลย
นะครับ
เมื่อวานแปด
สองห้าหกเจ็ด
มื้อนี้เหลือสี่ นี่สองอยู่ที่อีกสอง
เบิ่งไป ยายไปผลบนหนึ่ง
พี่เขาไม่ไหนพี่วินพี่
ผลนะครับ
นี่
เป็น
เป็นจัง
เมืองทองครับสีสันเต็ก
โอ้ย
นี่นะครับลักษณะดอกตูมเพิ่นครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอวินนะจ้า
สวัสดีครับผ ม สวัสดีพญามีใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้านาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พอกับบานมีกับหนึ่งหนึ่งในสองที่ได้หนึ่งหนึ่งมื้อนี้
ในเสาร์ของวันอังคารเนาะจ้าตรงวันที่สิบหกจ้าเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
บางท่านหลายท่านส่วนมากก็สิได้กลับกันแล้วเนาะมื้อนี้น้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
ครับเมื่อทำงานก็ขับรถอย่างปลอดภัยนะครับ ไปสู่จุดหมายอย่างสวัสดิภาพนะครับผมวันนี้ก็เข้ามาหาเห็ดอยู่ ป่าบันสังหอมน้องหนึ่งเนาะแต่ว่าขึ้นมาพี่ครับทั้งท่าบ้านพี่น้องน้องหนึ่ง
แม่นจ้า จ้า
เข้ามา บันสังหอมตำบลห้วยขามอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนี่แหละครับไปลุ้นกันเบิ่งสิมีเห็ดหยังแน่มื้อนี้เนาะ
สิมาเฮ็ดหยังเนี่ยเนาะ
ไปครับ
ไปจ้า
เริ่มต้นเข้ามามื้อนี้ก็ ป่ากอเปียงนะครับแล้วก็ป่ากระบากนะครับผมจากเมื่อวานได้เห็ดหลายอย่างนะครับเชิงเห็ดระโงกยักษ์น้ำนะครับ เมื่อวานได้โลแปดนะครับแปดดอกเกือบสองโลครับจะไปถึงสองนะครับ วันนี้เข้ามาพอเห็ดหยังหนึ่งหนึ่ง
พอเฮ็ดบดดินจ้ะ
นี่นะครับลักษณะดอกบางท่านเป็นถามมาให้เบิ่งชัดๆเนี่ย
อืม ปัญหาอยู่น้ำหมู่บ้านพี่น้องมีเนาะนี่แหละจ้ะ
นี่นะครับลักษณะใต้ท้องมันจะเป็นแนวนี้เบื้องหลังหนึ่งหนึ่งมัน นี่นะครับหลังเพิ่น ก็สิมีคล้ายๆกันหลายสีเลยครับนี่เบื้องขาบัดนี้ครับหนึ่งหนึ่งเบื้องขาเบื้อง
เห็นปะ เห็นจับเดี๋ยวจะเป็นแบบนี้เนาะ
ขาปีนขึ้นมาบัด นี่นะครับบางบางอันก็สิขาโกนบางอันก็สิขาตันเนี่ยนี่นะครับ
จ้ะนี่อีกวิน
นี่ครับลักษณะดอกไม้มันก็สิพรางตัวเนี่ยนี่เนาะ
ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งสัดๆเนาะ
ครับเบิ่งชัดแล้วก็
เก็บเลยเนาะวันนี้เนาะ ดอกกับสีใบใหม่ค่อนข้างคือกันเลยจ้ะ อืม อืม
นี่ฝนก็ยังบ่ทันมาอยู่นะน้องนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นสิบหกเมษายนสองห้าหกเจ็ดแล้วครับ
พุ่นไอวินสามดอก
หลายดอกอยู่เลยนี่น้องนึง
เนี่ยมาบ่แม่นสามดอกบ่แม่นเด้อจ้ะ
ได้เลย
ดี อืม
เต็มที่เพิ่นนะครับ วันนี้มาคนละโซนเนาะครับบอกอีกทีหนึ่ง
ส่วนเทิงขึ้นมาอีกเนาะ
แม่นว่านโซนไต่ครับ เฮ็ดเลยครับนี่
เห็ดผึ้งแดงข้ามเนาะตัวนี้เรียกว่าเห็ดผึ้งแดงขาหางเนาะ
แม่น อยู่ใต้ห่มกันเก่าหรือว่ามันป่านี่กกยังหนึ่งอ้วนเฮ็ดยัง
เขาจ้ะ
เพิ่งเข้าบ่
เห็ดเขาน้อย
นี่นะครับ ลักษณะทั่วไปมันสิมักซุ่มแน่นอนหนึ่งนี่
แม่นจ้ะ
มันเป็นแห้งนะครับ ดอกก็เลยแค่แกนเนี่ย อันนี้ก็
เป็นบดดินจ้ะ ส่วนมากสิมีเห็ดอันนี้ละลายน้อยวินเนาะ
แม่น ยามแรกๆครับช่วงต้นฤดูเนาะ
จ้า
อืม
อุ้ย มึงเอาอยากโซ่อีกหลายๆวินมานี่คุณน่ะ
นี่นะครับลักษณะเพิ่น มึงจะจัดอีกเท่านึงนะครับ นี่ครับ ดอกใหญ่เพิ่นนะครับจะเป็นแนวนี้ในถิ่นพ่อแม่พี่น้องมีก็ กินได้กินแซ่บนั่นนึงเนาะ
แม่นจ้ะ พี่
ปรุงอาหารได้หลากหลายชนิดนะครับ
ต้มผัดแกงทอดใบวิน สองเป็นเป็นนี่ดอกนึง อืม เป็นจุ่มใหญ่เลยเนาะ
คือปีนี่ข้านหาเลยนะน้องหนึ่งออกหลายเนาะ
จ้ะ
ซุ่มๆครับ นี่ครับ
ตัวนี้เห็ดผึ่งขาลายจ้ะหรือว่าเห็ดผึ่งเหมือดเอเนาะ
แม่น
กำลังได้เก็บหน่อยวินเห็ดอันนี้เนาะ
ปีนี้ครับกำลังได้เก็บเนาะน้องหนึ่ง
ปีนี้กำลังได้เก็บจ้าจ้า ตัวนี้เห็ดผึ่งจิ๋วจ้ะโอ้
เมืองทองครับสีสันแตกแสบจะได้ครับนี่
ขาเพิ่นเนาะขาเนี่ย
เป็นสไตล์เห็ดเผิงครับค้าเป็นสีขมิ้นเลยนะครับ
โอ้ยโอ้ยวินขาเนี่ย มึงนี่ คุณน่ะ
ขานี่เป็นสี ขมิ้นนะครับผมเพื่อผมมาเห็นไหมครับ โดยส่วนตัวผมแล้วว่าผมว่าแสบก็เห็ดตับเต่าเลยนี่ครับ
ดู โอ้
หอม สิบคิ้วก็เห็ดตับเต่านะครับ
มีอีกสองดอกงามๆเลยพี่ อืม ขาเพิ่นนี่ใหญ่เป็นพิเศษจ้ะ
นี่มันเห็ดผึ่งฝรั่งคือกันนะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะมีอีกอีก
เป็นเห็ดผึ่ง
เดี๋ยวเด้อ
อีสานบ้านเฮาในป่าเมืองไทยนี่แหละครับ
ใส่ตาน้ำก่อน นั่นน่ะ
โดยเฉพาะแถบนี้หลากหลายชนิดครับ
คันฝนมาใหม่นี่แห้งสิคักติละเนาะไอ้วินเนาะ
นี่ก็เบิ่งเอานำบาวินกับน้องหนึ่งนี่นะครับหลังดอกเพิ่นก็จะเป็นดอกอมชมพูน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะอมชมพูท้องก็จะเป็นสี ออก
สีครีมมันน้องหนึ่งเนาะ
แม่นแม่นสีครีมจ้ะ
บางใบใหม่นะครับ
นี่สีครีมให้ผู้ใหญ่เบิ่งนี่
อ่ะเบิ่ง
ขาเพิ่นปาดออกแล้วจะเป็นสีเหลืองๆเนาะ
นี่ครับ นี่ครับแนวนี้แหละครับ
ลักษณะเห็ดเนาะจ้ะเนาะ
นี่นะครับลักษณะดอกตูมเพิ่นครับ ถ้าดอกน้อยอีหลีสีขาวเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
มาทางนี้เฮ็ดยังน้องหนึ่งบาน ดอกงามบ่
โอ้งามเนี่ยเป็นเหงาอยู่นี่ อืม
นี่น้องหนึ่ง นี่ เห็นมาถึงโน่นนี่นาดินเริ่มแห้งแล้วนะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
ซุ่มเนี่ยน้ำฟังห้องแล้วครับพ่อพี่น้องมากอะ เรียกหาได้เลยนะน้องหนึ่งเพราะว่าปลากวางใหญ่แห้งครับ
แม่นจ้ะ นี่ดอกใหญ่เพิ่นเลย พุ่นน่ะโอ้ อืม
บดดินครับบดดิน เพิงแง่ นี่นะครับเบิ่งชัดๆพ่อแม่พี่น้องครับ
นี่ก็เฮ็ดได้นี่จ้า
สองดอกบนบนหนึ่ง
สองแล้วเลยวิน
เป็นดอกหนึ่งเหมือนกัน มีสอง
มือ มือกล่องบ่ค่อยเห็นเห็ดบ่
ไปอีกหนึ่งแถวนี่ละ
เนาะดอกงามแฮงเนาะแถวนี้เนาะ
นี่ หนึ่งมันเป็นเห็ดแล้วนี่
นี่จ้ะพี่น้อง
หนึ่ง สองบุจักหรือสาม
อุ้ยเป็นไง
แต่ถ้าใบใหม่ก็ผิด
พอสิเกี่ยไปใหม่ออกจังสิเก็บให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่ง สองดอกนี่เด้ พี่ สามพุ่นตัวนี้ อือ ตัวนี้ก็บ่มันเป็นเหงาอยู่บ่ นั่น อืม นะ โอ้เพิ่น
มันใหม่ๆเลยนะ
พี่วิน
อยู่หบอยู่ครับอยู่แคบเนาะน้องนึงเนาะ
แม่นจ้ะอยู่น้ำต้นสีหน่อยเนาะ
เอาน้องนึง
เห็ดเปิงแดงสีจ้ะยังงามอยู่เนาะ
แม่น
อ๋อเห็ดเปิงแดงสีแล้วก็เห็ดเอ้าสองตัวนี้วินเห็ดบดดินมาจ้ะ
เพิ่งนี่เพิ่งบด เพิ่งยังนึงนี่
ใส่ไอ้วิน
สองคือกันบ่นี่
สองคือกัน พี่อีกพี่
คนนี้บ่
ก็สองเลยวิน
ดีจังได๋อีกนึง
นี่ข้างหลังนี่ นั่น โอ้โห
ขายเห็ดมันปูใหญ่คือกันเนาะน้องนึงเนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่าคนละสีเนาะ
แต่ว่าไปแกงแล้วบ่เป็นคือเห็ดมันปูเลยครับสิเป็นคือเห็ดเผิงนี่บอกอีกเทื่อนึงครับนี่เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ เพราะว่าพ่อพี่น้องมันคอมเมนต์มาถามหลายคนแฮง ปลายขานี่สิ ขาวๆเนาะน้องนึงเนาะ
จ้ะ
แกงแซ่บแกงหอมแกงหวานครับ ใส่ตาใหม่บ่น้องนึงบาน
จ้ะเหลี่ยมตาสองเลยวิน
ข้าวแกงบ่น้องนึง
ห้ามแห้งจ้ะ
มื้อนี้บ่เป็นพื้นเป็นกลุ่มใหญ่นะน้องนึงเนาะ
จ้ะ
เรื่อยๆครับ
แต่ว่าก็พอได้เก็บอยู่ได้หน่อยวินเนาะ
แม่น
พอได้เล่มอยู่จ้ะ
แต่ว่าถ้าออกแนวนี้ก็คุ้มค่าการหานะน้องนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
มันไปตลาดกันราคาดีครับ ของอันใดหน่อยสิมักมีราคานะน้องนึงเนาะ
จ้ะ
ลายๆก็กลายเป็นหล่นตลาดครับบัด
ปัญหาอย่างเงี้ยนี่ก็สุดยอดหน่อยวินเนาะ
สุดยอดแล้วครับ แต่ละน้องหนึ่งก็ตาปงไว้ใจละ
โอ้ยวิน
นี่แหละนะครับ ลักษณะป่าเพิ่นนะครับเป็นป่ากอเปียงป่าซี่นะครับบอกอีกเทื่อนึงมื้อนี้ครับ ป่าค่อนข้างกว้างแห้งนะครับทั้งบ้านสังหอมนี่ก็ได้ครับ ก็ยังอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูจองนาย่ออยู่นะครับแปดแสนกว่าไร่นะครับ รวมไปถึงเขตมาตั้งแต่ พุ่นละครับบุญทลีกนาจะรวยน้ำยืนนะครับ สามอำเภอนี่นะครับ นี่นะครับ เหมือนสภาพป่าหูแรงที่มาของป่าแล้วก็ ก็สิมีเห็ดแนวนี้แหล้วนะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
แต่แล้วแต่ฤดูกาลครับสิมีจักชนิด นี่ครับ
อืม
เห็นจำนี่ก็พ่อแม่พี่น้องว่าเห็นเก็บหลายๆแนวนี้ครับบ่ทันหลายเลยนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ทุกปีนั่นอู้หลายแห่งนะครับเห็ดบดดินนี่ครับ
ปีนี้เป็นแผ่นเลยแท้นี่เนาะ
นี่ แต่ซุ่มมาเนี่ยบานก็จังสิหลังจากเบิดเห็ดบดดินแล้วจังสิเป็นเห็ดกอเห็ดระโงกเห็ดทั่วไปนั่นน้องหนึ่งบาน
แม่นจ้ะ
ช่วงนี้ก็ออกบ่ทันหลายนะครับระโงกก็ได้คือเก็บเมื่อวานนี้เนาะ
แม่น
เพราะว่าเป็นเห็ดเป็น <laughs> เป็นเห็ดช่วงแรกครับ กลายเป็นเห็ดแล้วตอนนี้บ่แม่นเห็ดมันหน่อยนะน้องหนึ่งเนาะ
หายาก
<laughs> นะครับ เห็ดบดดิน นี่ เป็นปล่อย ทางได้อีกไหม
นี่ เห็ดบดดินงามจ้ะ นี่วินอยู่กกใหม่
ออกไปทางคุณบนหนึ่ง
เป็นเงาเลี่ยงเลยวิน
เป็นแบบนั้นนึง
เห็นจ้ะ อืม ตัวนี้แล้วคักเนี่ย คุณน่ะ
ทางคนนี้บนนึง
พี่เดวินเป็นเงานี่ เอาตัวนี้
ระหว่างทางไปหาหมู่นะ <laughs> ระหว่างทางไปหาหมู่เจ็ดหมู่แปดเอาหมู่หนึ่งหมู่สองกันครับ ทางได้หนึ่งหนึ่ง
นี่ละข้างไอ้วิน
เบิดเลยว่าทางนี้
เบิดแล้วโอ้นี่ดิ
เดี๋ยวนะ
เอา
อยู่หมู่สามบ่
หมู่สามได้สองหมู่ คุณน่ะ อื
นี่ครับ
ม นี่ดอกหน่อยเพิ่นก็เอาไว้เลยจ้ะบ่ได้บ่ได้สูนเพิ่น เขียววินอุ้ยดอกดอกมือ
พ่อแม่พี่น้องก็มาหลายเลยมื้อนี้เนาะ
เนียนจ้ะ
กับมันๆทุกคนนะครับ พอได้เมื่อแกงสู่ครอบครัวนะครับ
นี่ อ่า
แต่มันในเพิ่นซุ่มก็สิมีดอกหน่อยเกิดใหม่มาเนี่ยนี่เรื่อยๆนั่นเอง
เนียนจ้ะ
แต่บ่ฝนมาอีกแห้งไปเลยได้ครับนี่ แต่ว่าสิมีรอบสองบ่น้องหนึ่ง
อืมว่าสิมีอยู่จักกี่ได้อีกเลย
ส่วนดินอิ่มน้ำเพิ่นก็สิมีอีกรอบหนึ่งอยู่ แดงสีออกอีกคือเก่าครับ
นี่ เพิ่นนอนเสือจ้ะพุ่นนะคะ เดี๋ยวสู้นะเอาเพิ่นก่อน
ทางคุณบนหนึ่งบ้าน
โอ้ยเห็ดบดดินงามคักจากมองนี้
เป็นจังไดทางนะ
ผีเป็นแถวไปเลย
ครับเบิ่งไป ยายไปผลบนหนึ่ง
พี่เขาไม่ไหนไปวินพี่
ผลนะครับ
แม่นเบิดนี่
แม่นเบิดเลยเลยครับเห็ดพุ่นนะ
นั่นน่ะ
โอ้ย
คันพอมองเป็นมุมก็จังสีละน้อยวินเนาะ
แม่น เอาให้เบิ่ง โดยรวมนำนะครับเพราะว่า ค่าเก็บเนี่ยมันได้ถ่ายไก่นั่นนึงจังสิชัดเจน
แม่นจ้ะใส่ละไอ้วิน
นี่
มึงบ่เห็นเลยนี่
นะครับยายเป็นอย่างนี้ นี่ก็ยังบ่ทันหลายแห่งมันบ่นึง
แม่นจ้ะ
แต่ว่าสำหรับยามแลงแนวนี้นี่
ถือว่าหลายอยู่เนาะ
แม่น
เป็นงามแฮะ ทุนนะ
หนึ่ง
อีกสองดอกวิน
ใช่เลย
นี่
ลงไปหาหนึ่งหนึ่งยังยิกหนึ่งหนึ่ง มองเห็ดระโงกเมื่อวานนี้ครับ
โอ้อีกแล้ว
มองเห็ดระโงกยักษ์สิบห้าเมษายนนะครับ
เมื่อวานแปด
สองห้าหกเจ็ด
มื้อนี้เหลือสี่
เมื่อวานแปดเป็นหนึ่งหนึ่ง
จ้ะ
ได้ละดอกเห็ดนี่
นี่สองอยู่ที่อีกสอง ดินยังสูงอยู่เลยเนาะอยู่นี่ น้องหนึ่งหาแต่ขาเพิ่นนี่ละบ่เห็น โอ้ย
ลันปอดอีกแล้วหนึ่ง
น่ะ เพิ่นอันนี้ที่ไหนวินโยเพิ่นค่า เนี่ย
เป็นดอกคือกันนะ
แม่นบ่จัก จังได จิ้มยากแน่เนาะ ดอกเพิ่นค่าอยู่ไหนที่ละเพิ่นเกิดบ่ได้นี่ดิ เครื่องเพิ่น
ว่าแม่พี่น้องก็หลายเลยครับมื้อนี้ สังเกตเสียงรถนั่นหนึ่ง
แม่นจ้ะ เฮ็ดออกป่าเดียวหน่อยวินเนาะ
แม่น
ป่าบ้านน้องเมฆกับบ่ปานใดแหละจ้ะเดี๋ยวนี้
มื้อนี้ก็โง่ลบมาเด้ครับนี่ขึ้นไปถึงเนาะน้องหนึ่งขึ้นไปถึงบ่ค่อยมีเห็ดเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็ลบมาครับ
ไปเอาอีกสองดอกก่อน
นี่ครับ มื้อนี้รถใส่ลงน้อยหนึ่งเนาะ
<laughs> ตัวนี้ลูกหลอดที่ไอ้วินลูกหลาเพิ่น
เพราะว่าดินแห้งเริ่มแห้งแกเฮ็ดตลอดไปเรื่อยครับ เชิงมาสูนเพิ่นนำมาจากเมื่อวาน
เพราะว่าตัว เมื่อวานตัวใหญ่ๆน่ะน้องนึงก็ไอ้วินเอาไปแล้วเนาะแปดดอกเนาะ
แม่น
พุ่นน่ะ
นี่ครับลักษณะเห็ดระโงกแถเบิ่งครับ นี่ทางในเพิ่นก็สิเป็นแนวนี้เนาะ
จ้ะ
ทางหลังดอกนี่คันยามฝนนั่นเพิ่นสิเงาเลยครับนี่เห็นบ่มีจุดเงา
เหลื่อม เหลื่อมม่งๆเลยได้นี่เนาะไอ้วินเนาะ
แม่นครับแปลงปัดออกนำ
อ่ะปกค่ะนี่ไว้นะ อ่ะออกแล้วเนาะ พูด
เอาละโงกก็ได้
บดดินจ้า
ดินเก่าครับ
เออ แต่ดอกงามๆเนาะ
มันเป็นใหญ่ๆนะน้องนึง
แม่นจ้ะแต่ว่ายายดอกใหญ่ดอก พอดีแกงพอดีหนึ่งแล้วเนาะ
กระจัดกระจายเลยครับบ่เป็นใหญ่หรือว่าปูเลยครับ
จ้าจุ่มหนึ่ง
ครับพ่อแม่พี่น้องเห็นจักดอกครับ อย่างนี้สีมันโมนแนวนี้ก็แม่นนั่นเอง
นี่จ้ะ
นี่เป็นเห็นมีลักษณะแนวนี้ครับ แต่ว่าดอกสิบ่แข็งแน่นอน
จ้ะ
ครับ ให้เบิ่งจนหูพุ่นล่ะครับมื้อนี้ก็ได้เห็ดชนิดนี้เนาะน้องหนึ่ง
จ้า
นี่ครับเบิ่ง ชัดๆอืม
อืม จังใดวิน ไอ้วินว่าจักดอกน้องนึงบ่ได้นับน้องนึงว่ะ
เป็นงาน
ไม่งาม
ถือว่าหลายแล้วครับเฮ็ดยามแล้งจำนี้เนาะ
จ้า
ถ้ายามฝนก็สิพอจะกลุ่มแนวนี้แหละครับย้ายไปเลย
ยามฝนนี่สิพอหมู่ใหญ่เนาะ
แม่น รอบสองนั่นออกอีกแท้แล้วครับช่วงเดือนพฤษภาคมครับ พร้อมเฮ็ดระโงกหมู่ใหญ่ๆเป็นบาน แบบนี้ใจหมู่เนาะ
ดีจ้า แม่น
เฮ็ดอย่างหนึ่ง
เห็ดผึ้งแดงขาลายจ้ะ
เห็ดผึ้งแดงขาลายหมองนี้ก็เห็นดอกเดียวนะครับ เกิดแก้มหมูอยู่นี่ครับตอนนี้ก็เวลาเที่ยงยี่สิบนาทีนะครับ แต่ว่าอากาศอบอ้าวแห้งนะครับมื้อนี้ ต้องใช้สีเอาฝนแล้วนะครับจะบ่แม่นเอาเห็ดดอกนะครับ เพราะว่าเห็ดก็ดินเริ่มแห้งไปแล้วซุ่มเนี่ยจะน้ำหองนะครับ นี่ครับน้ำโขกเนี่ยนี่ก็ เริ่มแห้งแล้วใบไม้ทับถมหลายนะครับ ไปครับไปเบิ่งผลงานน้องหนึ่งกันเลยนะครับ นี่ก็สิเป็นจังไดนะครับได้หลายเป็นไดครับ หนึ่งก็มาจัดเตรียมเห็ดถาพ่อแม่พี่น้องแล้วนะครับ เป็นไงน้องหนึ่งมื้อนี้
มื้อนี้ก็ยังคงความหมานอยู่เนาะไอ้วินเนาะ
นี่ครับ เบิ่งตาแหลกเขานะครับ
ตาแรกของเฮานี่ก็จะเป็นเห็ดผึ้งติ๋วเนาะจ้ะเห็ดบดดินแล้วก็มีเห็ดระโงกเห็ดระโงกนี่เอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะไอ้วินว่าสิงามส่ำใดเนาะ เอามาใส่ตาหน่อยจ้ะตัวนี้เป็นเห็ดบดดินจ้ะพี่น้องส่วนมากเนาะ
แม่นครับเป็นไง เป็นดอกงามอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกงามๆแข็งๆก็มันหลายเห็ดอยู่เนาะมื้อนี้เนาะน้องหนึงเนาะ
แม่นจ้า
ได้หลายเติบอยู่ครับ กระตาในรอบช่วงต้นฤดูกาลก็สิประมาณนี้แหละเนาะน้องหนึงเนาะ
แม่นจ้ะถ้าเห็ดออกลายอีหลีกะตานี่ก็สิบ่ได้เอามาเนาะไอ้วินเนาะก็สิได้เปลี่ยนตาเนาะ
แม่น เพราะว่ามีกระตาหลายใส่หลายขนาดอยู่นะครับ
จ้า เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปวันนี้น้องหนึ่งกับไอมินกับพาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดบ้านสะหอมคือเก่าเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็ยังคงความหมานอยู่จ้ะพี่น้องได้ตากลัวเกือบสองตาเนาะจ้ะตานี่ก็เกือบเต็มอยู่จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอมินเด้อจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอมินสิพาพี่น้องไปหาเห็ดไม้ใดแน่เนาะจ้ะเห็ดหยังสิออกใหม่เนาะจ้ะก็รอผลมานำเนาะจ้ะเนาะหรือว่าสิไปหาอยู่หากินแนวใดเนาะจ้ะแต่ละมื้อสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับผม สำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่าในมื้อนี้นะครับผมวันอังคารที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็อยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นมื้อสุดท้ายนะครับผมหรือบางหม่องก็สิ้นสุดลงไปแล้วนะครับ บางท่านจะเดินทางกลับก็มีนะครับบางท่านอยู่บ้านก็มีนะครับผมท่านใดที่เดินทางให้เดินทางด้วยปลอดภัยนะครับถึงที่ จุดหมายอย่างสวัสดิภาพนะครับผม ก่อนจากกันวันนี้นะครับผมขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการผิดพลาดประการใดตอบสาบ่ทันใจ ผมเองก็ขออภัยพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านไว้นำนะครับผม อีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้เป็นประจำนะครับขออำนวยไว้ใช้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยใดๆมากำกายสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบกันคลิปใหม่มือใหม่ครับ